สวัสดีครับ มาอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายซั่นว่า หาแนว ไปหาแหย่ไข่มดแดงมาให้ท่านกิน เอ้ย หาแนวเฮ็ดแหย่ไข่มดแดงครับพี่น้องเอ้ย อืม บ่ได้อยู่ได้เซาดอก เทิงมดแดงก็กัด มดแดงก็กัด เออ สั่วสิได้กินบ่แม่นได้กินง่ายง่ายเด้ อา บ่แม่นสิได้กินง่ายง่าย สั่วสิได้กินนี่ มดแดงนี่มันก็ของสูงเนาะ ก็เลยเฮ็ดไปซั้นล่ะ เฮ็ดเบิ่ง อืม ผู้ลางคนเพิ่นก็เอากะต่า เอากะต่ากะบุงก็ว่ากันไป หมู่ลางคนเพิ่นก็เอา อั่น เอาถุงปุ๋ยนี่ก็มีคือกัน เอาอันนี้ก็มีคือกัน ก็มีหลายนะครับ ลางคนก็เอาหวดก็บ่กัน เอ่อ หมู่ทางหนึ่งก็เอาหวิง พวกทางหนึ่งเขาก็เอาหวิง มันจั่งเบาว่าซั้นว่า แต่ว่าหั้นยามอั่น มันก็เบาดีอยู่หวิงนั่นน่ะ แต่บัดยาม แหย่ได้หลายหลายว่าซั้น บัด บัดยามเพิ่นแหย่ลงมาว่าซั้น ถูก อั่น มาเกาะหนามว่าซั้น คว่ำถิ้มหมด <laughs> เออ เอาหวิงก็ดีดอกมันก็เบาดี อั่น หมู่หนึ่งก็เอา อั่น หวด เอาหวดทางศรีเกษกับทาง ทางสุรินทร์ ทางศรี สุรินทร์ ศรีเกษ อุบลพู้นล่ะเพิ่นสิเอาหวด <laughs> เฮ็ดแนว เฮ็ดแนวแหย่ไข่มดแดง <laughs> เพิ่นสิเอาหวดว่าซั้นว่า โอ้ เพิ่นสิเอาหวดเฮ็ดแย แนว แนวแหย่ไข่มดแดง <laughs> ก็เฮ็ดไปครับ อันนี้มันบ่มี กะต่ากะบุงนะ อืม ก็เลยเอาอันนี้ล่ะนี่ จริงจริงแล้วนี่มัน กะต่านี่มันก็ดีแหละครับ กะต่าดีกว่าหมู่เด้อ ยัดเข้าไปหม้องใดก็ได้ อ่า ไปแหย่นะครับ ไปแหย่มัน หนามมันก็บ่ข้องดอก อืม อันนี้มันก็ข้องหนามเนาะ แหย่ลงมาแล้วข้องหนามมันเทิงลมตีลมพัดแหน่ว่าซั้น มือสั่นแหน่ล่ะมันเมื่อย มดแดงก็กัดแหน่ก็คว่ำถิ้ม <laughs> บ่ได้กินจ้อย ไข่ผากก็บ่เหลือ เหลือแต่แม่มันแดงจึ่งครึ่งอยู่ <laughs> นะครับ <laughs> เฮ็ดไปซั้นล่ะครับ อืม เฮ็ดไป มันเป็นอาหารชั้นสูงนะช่วงนี้ อืม ผู้ใดก็อยากกิน ผู้เฒ่าเพิ่นก็อยากกินนะครับ อืม ผู้เฒ่าเพิ่นก็ไปหาบ่ได้เนาะ ก็เลยสิไปหามาให้เพิ่นกินนี่ล่ะ พอได้แกงกินปีละเที่ย อืม ได้กินปีเที่ยอยู่ดอกนี่ไข่มดแดง อยู่นี่มันก็หลายอยู่ครับ มันหลายอยู่เพิ่นก็แหย่ก็บ่เห็นเพิ่นแหย่เดะมื้อวานมื้อก่อนก็ได้หลายครับ อืมซัดเข้าไปไหลเละๆๆๆออกเลยโอ๊ยไข่มดแดง <laughs> มันก็มันตั่วมันก็อยากได้อีกนะ ผู้ใดกินก็แซ่บเลยแต่ผู้หาว่าซั้นโอ๊ย พี่น้องเอ๊ยนะครับคันเขาเอามาขายให้ซื้อกินโลด <laughs> คันเพิ่นเอามาขายให้ซื้อกินโลดเด้ออย่าได้ไปต่อเพิ่นเถาะราคาแพงปานใดก็ไปซื้อ อืมซื้อกินโลดครับถ้ามันอยากกินน่ะนะอย่าสิไปว่านั่นนะสั่วสิได้มาแต่ละอ่าสั่วสิได้มาแต่ละอันนี่เนาะโอ๊ย อืมมันมัน ของได้มาง่ายง่ายเนาะ ของหยังคือกันหมดล่ะครับมันได้มายากลำบาก สั่วเราสิได้กินนี่โอ๊ย เสร็จแล้วครับนี่ เอา พอมันบ่นั่นล่ะนี่ ไปแหย่ได้ติไข่มดแดงก็ได้ <laughs> สิ่งประดิษฐ์ <laughs> สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรม <laughs> นวัตกรรม การหาแหย่ไข่มดแดง <laughs> เอาส่ำนี้มันก็ใช้ได้แล้วครับนี่ อืมส่ำนี้ก็พอได้ใช้ได้อยู่นี่ แล้วก็สิผูกเชือกเข้าไป ผูกเชือกห้อยนี่นะ อืมห้อยนี่เข้าไป เออก็ใช้ได้อยู่ครับนี่ พอใช้ได้อยู่ อ่า โอเคครับผม อันนี้คือแนว เอ่อไว้ท่าแหย่ไข่มดแดงครับอืม เอ่อพอสิได้กินอยู่ส่ำนี้ก็สู้มันได้แล้วมดแดงบ่ต้องไปเอาดีขนาดนั้นดอกครับเอาส่ำนี้ก็สู้มันได้แล้วนะ อย่าสิไปหาเอาหวดเอาหยังเขาเดี๋ยวมันสิค้างไปไหม <laughs> มันสิหนามสิเกาะค้างไปไหมบ่มีแนวอั่น บ่มีแนวอั่นสิอั่น <laughs> มานึ่งข้าวกินเด้อสิบอกให้ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ